เส้นทางยิ่งมีโค้งมากๆอาจปลอดภัยเพราะต้องใช้ความระมัดระวัง เส้นทางเรียบตรงไกลๆกลับยิ่งอันตรายเพราะประมาทหลับในไม่ค่อยระมัดระวัง ชีวิตที่สบายตลอดเวลาจะได้ผลลัพธ์มาแบบทั่วๆไป ชีวิตที่ถูกกดดัน ต้องมุ่งมั่นฟันฝ่าจะได้ผลลัพธ์มาอย่างน่าพึงพอใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะก็ขอขอบคุณคำคมท่านอาจารย์จตุพลชมพูนิชนะคะใครสนใจก็สามารถที่จะไป ทักแอปนะคะสีส้มแอปดำก็น่าจะมีนะคะ คำคมของอาจารย์จตุพลชมพูนิชนะ คลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะเราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของใครบางคน เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากจะให้คุณรับรู้เรื่องราวความทุกข์ที่เขาปิดบัง เก็บไว้ในใจเขาตอนนี้เวลานี้แทบอยากจะตะโกนบอกฟ้าเลยทีเดียวสมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์บางคนท่านบอกว่า เขาไปมีคนใหม่แล้วเขาอาจจะมีความสุขก็ได้มั้งคะอารมณ์นี้นะคะเรามาคลายปัญหานะคะความเครียดความสงสัยของตัวของคุณนะคะ พลังงานของคุณและเขาลัคนาราศีที่โดดเด่น วีนัสราศีพฤษภราศี วีโกราศีกันนะคะธาตุดิน ราศี เลโอราศีสิงห์แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ซาจิตาเรียสราศีดวงชะตาธาตุไฟแอริสราศีเมษธาตุไฟ ทรัสราศีพฤษภธาตุดิน ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี68 59 1 19 2 และ 4 นะคะ ก็ลัคนาราศีอาจจะไม่มีไม่เป็นไรแต่มาดูเรื่องราวกันดีกว่านะคะมาดูพลังงานของคุณหน่อย คุณเป็นยังไงตอนนี้เวลานี้นะคะ เพราะว่าถ้าเขา ไม่มีความสุขนะคะกับ คนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยนะคะตัวของคุณอยู่กับใครล่ะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะขอตรวจสอบหน่อยนะ เขาไม่อยู่กับเราแล้วเขายังจะทุกข์อีกนะคะ แทนที่เราจะเป็นคนที่ทุกข์มากกว่าเขาเพราะว่าเขาทิ้งเราไปเนาะ ตรวจสอบพลังงานของคนที่มาเจอคลิปรังคลิปนี้นะคะตัวของคุณเป็นอย่างไรพลังงานของคุณเป็นอย่างไรณตอนนี้เวลานี้เมื่อไม่มีเขาอยู่ สี่ดาบเราก็นิ่งๆไม่ไหวติงเหมือนกันนั่นแหละนะคะ คือเราก็เจ็บเหมือนกันนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าร่างกายอาจจะไม่ได้เป็นอะไร แต่จิตใจนะคะอาจจะทุกข์ระทมหม่นหมอง แต่สิ่งที่ตัวของคุณนะคะ ยังมีความโดดเด่นก็คือ Queen of Cup เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เข้าใจ นะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันสามารถที่จะปล่อยผ่านได้นะQueen of Cup เนี่ยเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา แล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีน้ำจิตน้ำใจนะช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นนะเป็นพลังงานของคนที่อ่อนโยนอ่อนหวาน พูดจาอัธยาศัยดี ฉะนั้นสิ่งที่คุณโฟกัส แม้คุณจะเจ็บแล้วก็บอบช้ำภายในใจนะแต่ร่างกายเราแข็งแรงนะ นะคะ เราก็แบบฮึดสู้เหมือนกันแหละไปทำมาหากินนะคะ ประสบความสำเร็จนะในเรื่องของการสร้างรายได้ การงานกำลังที่จะมีความเจริญก้าวหน้า The Tower เนี่ยดังเปรี้ยงป้างเลยนะ ดังเหมือนพลุแตกเลยนะคะ จนทำให้ใครๆก็ต้องอิจฉาคุณ นะคะ นอกจากความรักไม่สมหวัง แล้วก็ยังมีพลังงานของเพื่อนร่วมงานบุคคลรอบข้างนะคะ เข้ามายุ่งวุ่นวายชีวิตของคุณอีก เพราะว่าอิจฉาความสำเร็จของคุณไงคะ เพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ ไม่ได้ยินดียินร้ายกับชีวิตของคุณ แถมมีหนำซ้ำยังต้องการให้คุณเนี่ยนะคะเดือดร้อนในเรื่องของการงานนะคะ ตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน ไม่อยากจะให้คุณร่ำรวย ไม่อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ หัวใจของคุณก็บอบช้ำพอมากมากพออยู่แล้ว แต่ยังมานะคะมาขัดขวางในเรื่องของการทำงานของคุณอีกนะคุณก็ยิ่งเหมือนกับว่าโอ้โห ถ้าแบบเราไม่มีสามีไม่เป็นไรใช่ไหมเราไม่มีใครเคียงข้างไม่เป็นไร แต่เรามีแรงในการทำงานหาเงินสร้างรายได้ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณก็คือ ใจของคุณเนี่ยที่มันฮึดขึ้นสู้ตลอดเวลานะคุณก็ไปทำมาหากินนะไปเจอช่องทางสร้างรายได้ มองหาโอกาสให้กับตัวเอง พัฒนาความรู้ความสามารถความเก่งการงานประสบความสำเร็จ สิ่งที่มันสูญเสียไปปล่อย นะคะ สิ่งที่กำลังจะได้ใหม่กลับคืนมาก็คือ โอกาสดีๆ งานความสำเร็จชื่อเสียงนะคะ แต่คุณก็ไม่ลืมที่แบบไม่เป็นไรหรอกนะใครจะดูถูกใครจะว่าฉันยังไงนะใครจะเหยียดหยามใครจะแบบหมั่นไส้อิจฉาฉันยังไง ฉันไม่สนอ่ะ ฉันทำมาหากินอย่างเดียวเลยนะแล้วก็เหมือนกับว่าให้อภัยเขาอ่ะนะอันนี้คือน่าที่จะเป็นการที่ให้อภัยคนที่คิดร้ายกับคุณอ่ะนะคะ เป็นพลังงานของคนเพื่อนสังคมที่เขาอิจฉาคุณไม่ชอบคุณ เพราะว่าเขาด้อยกว่าคุณ คุณอ่ะมีโอกาสดีๆนะ สิ่งที่คุณมีก็คือทัศนคติแล้วก็ความคิด ความรักความเมตตา นะคะที่คุณรู้จักเหมือนกับว่าปล่อยผ่านอะไรที่มันแบบเป็นพลังงานลบนะคะไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตนะคะขัดขวางความเจริญก้าวหน้าในชีวิตไม่ต้องเก็บมันไว้นะคะแต่ก็คือแบบก็เสียใจแหละนะก็คือทุกข์ใจแหละ ความรักที่ไม่สมหวังก็มีนะคะคนที่เรารักเราชอบก็ไม่อยากจะอยู่กับเรา นะคะหรือว่า อาชีพการงานที่คุณทำเนี่ยนะคะเพื่อนสังคมที่อยู่ใกล้ตัวไม่เคยชื่นชมสรรเสริญยกย่องแต่นะคะความดีของคุณ นะความสามารถของคุณผู้คนอื่นๆนะคะเห็น นะไม่จำเป็นคนใกล้ๆเพียงแค่ไม่กี่คนเนี่ยเขาจะดูถูกเขาจะว่าคุณยังไงก็ปล่อยเขาชีวิตของเขาทัศนคติของเขาเขาคิดลบ นะคะไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าเท่ากับคุณปล่อยเขาไปแต่ตัวของคุณนะคะมีคนที่แบบทั่วโลกอ่ะที่จะเห็นความรู้ความสามารถของคุณศักยภาพของคุณนะจงทำให้มันดีที่สุดนี่คือพลังงานของคุณนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาอยากให้คุณรับรู้เรื่องราวความทุกข์ของเขาตอนนี้เวลานี้นะคะเขาคนนี้เป็นใคร มีความสัมพันธ์อะไรกับคุณนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เป็นใคร มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณ The Empress ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็เป็นคนที่แบบ number one ในใจเขาอะเป็นหนึ่งในใจเขาเป็นคนที่ perfect ที่เขามาเจอคุณ แล้วเขาไขว่คว้าไว้ไม่ได้ นะคะเขามาเจอคุณเนี่ยเขาอยากได้คุณมากเลยนะดูสินะคะพลังงาน The Emperor นั่งเคียงขนาบข้างส่องแล้วก็ดูนะคะอยากได้อะนะคะแต่ว่าตัวของคุณคือ8ดาบนะคุณอาจจะบล็อก หรือว่าไม่สามารถที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเขาได้หรือว่าตัวของคุณอาจจะโฟกัสที่งานจนทำให้เขารู้สึกว่าไม่กล้าเข้าใกล้คุณอ่ะคุณดูเด็ดขาดอ่ะคุณดูดุ คุณดูแบบจริงจังขึงขังกับชีวิตของตัวเองคุณดูบล็อกชีวิตของตัวเองอยู่กับงานอยู่กับความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จของตัวเองทำให้ The Emperor คนนี้เข้าใกล้คุณไม่ได้ นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนจิตใจดีเนาะ The Empress เนี่ยนะคะจิตใจดีมีเมตตานะถ้าพูดคุยเนี่ยแล้วบอกความจริงอ่ะพูดความจริงอ่ะคุณก็น่าที่จะให้อภัยเขาแหละแต่บังเอิญว่า สิ่งที่เขาเห็นคุณนะคะคุณกลับเป็นคนที่แบบ คือต้องจริงใจเท่านั้นไหม ต้องเหมือนกับว่าคือจะหยอกจะเล่นไม่ได้ไหมนะคะพลังงานของ The Emperor คนที่อาจที่จะ เห็นว่าคุณเนี่ย เหมือนมีในเรื่องของการที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อะนั่งอยู่บนความเพียบพร้อม นะถ้าจะแต่งงานก็ต้องนะ จัดพิธีมั่นหมายสู่ขออย่างเป็นทางการจดทะเบียนสมรสเป็นตัวจริงเป็นหนึ่งเดียว ถ้าจะคบจะคุยจะเป็นแฟนจะเล่นหยอกไม่ได้ นะทุกสิ่งทุกอย่างต้องจริงจังและชัดเจนคุณต้องการความชัดเจนจากเขาแต่เขาไม่สามารถที่จะมีให้คุณได้ดูสิเจ็ดดาบมาขยายอ่ะส่องแล้วก็แอบส่องด้วยนะคะอาจจะใช้ account อื่นมาส่องนะคะหรือว่าคุณกับเขาเนี่ย คือไม่ได้เป็นเพื่อนกัน เขาอาจจะส่องทุกช่องทางในการทำมาหากินของคุณ นะคะหรือว่าโซเชียลของคุณนั่นแหละ หรือว่านะอาจจะเหมือนกับว่าส่องเฉยๆ ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าตัวของเขา น่าที่จะมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องทำ ขอขยาย The Emperor มา โสดมา ส่องขนาดนี้3ถ้วย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีคนคบมีคนคุยอ่ะหรือว่ามีคนที่อยู่ในใจของเขา มีความสัมพันธ์ที่ คาราคาซัง นะคะ แล้วก็ ไม่พร้อมด้วยแหละ The Emperor ไม่พร้อมนะ โสดมีคนคุย มีเพื่อนมีสังคม แต่ไม่พร้อมกับการมีครอบครัว นะคะก็เลยได้แต่ส่องคุณนั่นแหละ นะก็เป็นพลังงานของ The Emperor ซึ่งจะต้องขมักเขม้นนะถ้าแบบจะจีบคุณขอคุณเป็นแฟนคุณก็คงจะต้องการสินสอดนะคะหรือว่าจัดพิธีแต่งงานนะคะมันเหมือนตัวของคุณเป็นรักแรกของเขาเลยอะเหมือนเขาเจอปุ๊บแล้วเขาหลงรักคุณปั๊บ แต่เขาไม่พร้อมอะนะคะ ไม่พร้อมกับการที่จะแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่ไม่พร้อมกับการที่ จะสร้างครอบครัว ไพ่ The Hermit ออกมาส่องการทำงานของคุณส่องวิถีชีวิตของคุณมานานแล้วด้วย หรือว่าติดตามชีวิตของคุณมานานแล้ว นะคะแต่ยังไม่ทำอะไร คือแบบ ขอดู The Hermit หน่อยนะคะจะทำอะไรไหมพลังงานของ คนทางไกลคนต่างจังหวัดนะ The Emperor เขาอาจจะเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีแฟนเคยมีครอบครัวมาแล้วมีปัญหาชีวิตรักนะ ก็เลยไม่อยากจะแต่งงานแต่อาจจะมีคนคบคนคุยคนจีบในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าไปต่อกันไม่ได้ คนที่เขาคบเขาคุยอยู่ไปต่อกันไม่ได้นะคะเขาก็เลยเหมือนกับว่า เขามีความสนใจคุณเหมือนเป็นการกลับมา เหมือนรู้จักกันแล้วอยากจะกลับมาอารมณ์เนี้ยแต่ว่าณช่วงเวลาหนึ่งที่เขาหายไปจากคุณน่าที่จะ หายเงียบไปจากคุณ คือแบบ ไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่านะคะ คนคุยเก่าความสัมพันธ์เก่าเนาะ เขาอยากจะบอกให้คุณรับรู้ว่าณตอนนี้เวลานี้หรือว่าตั้งแต่เขาหายไปจากชีวิตของคุณ ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับเขานะคะเรื่องราวที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน คุณอาจจะคิดว่าเขาหายเงียบไป เขาไปอยู่กับความสุขของเขา เขาไปอยู่กับสิ่งที่เขาเลือกนะคะจะเป็นคนจะเป็นงานหรือว่าชีวิตของเขาก็แล้วแต่ แต่จริงๆแล้วเรามาดูกัน ว่าสิ่งที่เขาแทบอยากจะตะโกนบอกคุณเนี่ย มันคือความทุกข์ที่เขา อยากจะให้คุณรู้ มาดูกันนะว่าเขาเจออะไร เขาเจอความทุกข์ยังไงนะคนคนนี้ The Emperor คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะคะ ต่างประเทศได้ เขาเจออะไรคะ5 เหรียญ ทุกข์มากคุณ ทุกข์ในเรื่องของความรัก นะคะที่ไม่สมหวังที่เลือกแล้วอ่ะกลับมาเลือกแล้วแต่ก็ยังทุกข์อยู่ก็ยังไปต่อไม่ได้ทุกข์ในเรื่องของการเงิน ปัญหาการเงินหาทางออกไม่ได้ประคับประคองแล้วแก้ไขแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นะลำบากในเรื่องของการเริ่มต้น ไปต่อไม่ไหว เอาไม่อยู่ นะคะ หมดปัญญาแล้ว นะดูสิ The Magician กลับหัวเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วปาฏิหาริย์ก็ช่วยไม่ได้ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้การงานก็แย่ความรักก็แย่ นะคะ โอ้โหเก้าคทาปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าปัญหาเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆเรื่องราวเดิมๆความรู้สึกเดิมๆความทุกข์เดิมๆตอกย้ำสิ่งที่กำลังคิดอยู่นะตอนนี้เวลานี้ถึงขนาดที่แบบจะขายบ้านขายรถขายทรัพย์สินเงินทอง ที่มีอยู่ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่แบ่งกันแล้วแหละ นะจะต้องแยกย้ายกันแล้วไปไม่ไหวไปต่อไม่ไหวนะคะความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย และ The Lover มีพลังงานของการที่รักมากคิดถึงมากเครียดมาก นะคะเสียดายมากๆที่จบความสัมพันธ์มาฉันไม่น่ากลับมาเลือกสิ่งนี้เลยนะฉันไม่น่าปฏิเสธเธอเลย ฉันไม่น่าแบบเอาแต่ใจตัวเองเลยอารมณ์เนี้ยฉันไม่น่ารีบหนีจากเธอมาเลยฉันควรที่จะทำอะไรให้มันมีความรู้สึก ผูกมัดหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนพรหมลิขิตจัดสรรให้ เขา ต้องจบกับคุณเพื่อที่จะมาเคลียร์ตัวเขาเองให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเพื่อคุณ ถ้าเขามีความสัมพันธ์ของเขาที่เกี่ยวข้องกันเป็นครอบครัวเป็นแฟนเป็นภรรยาแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวเนี่ย เขาจะต้องกลับมาเคลียร์ตัวเขาก่อนเพราะว่าในเรื่องของพรหมลิขิต นำพาให้เขาไปเจอคุณแล้วตกหลุมรักคุณแต่เขาไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องสำหรับคุณ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณต้องได้รับนะคะ คะแนนที่เป็น number one เท่านั้นเบอร์หนึ่งเท่านั้น เขาจึงต้องกลับมาเคลียร์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่องจากพันธสัญญาเก่าๆนะคะคู่รักเก่าให้โสด เขาต้องโสด สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเขาว่ามึงต้องโสดนะ นะคะ ไอ้ลูกชายมึงต้องโสดนะลูกสาว แกต้องโสดนะบริสุทธิ์นะไม่บริสุทธิ์ไม่เป็นไรหรอกนะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างเป็นพลังงานของ เราอาจจะเคยมีแฟนมาแล้วเราอาจจะเคยแต่งงานเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแต่การมาเจอกันไม่ควรที่จะมีพันธะใดๆเกี่ยวข้องไม่ควรที่จะผิดศีลข้อ3เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมานะคะนี่คือสิ่งที่เขาจะต้องทำเพื่อคุณ และ ความทุกข์นะคะที่เขาอยากจะตะโกนบอกคุณ3เหรียญเขาก็ไปปรึกษาหมอดูจ้า นะคะไปปรึกษาหมอดูที่ไหนก่อนดูสิ มีการพูดคุยขอคำแนะนำปรึกษาหมอดูผู้รู้ นะคะผู้รู้หมอดูบอกว่า คุณ The Emperor นะคะคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย คุณต้องไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะ เพราะว่าคุณมีพันธะสัญญาใจกับคนเก่า หรือว่าคุณจะต้องไปเคลียร์ให้คนเก่าๆเนี่ยเขาเข้าใจว่าคุณไม่ได้รักเขาแล้ว หรือว่าถ้าหากคุณนะยังรักคนเก่าอยู่คุณก็ต้องเคลียร์หัวใจตัวเองให้ว่างเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ถ้าคุณยังผูกมัดตัวเองอยู่กับคนเก่าอยู่ นะคะคุณไม่สามารถที่จะไปไหนนะคุณไม่สามารถจะหนีวิบากกรรม นะคะคือเขาไม่เปิดใจด้วย เขาไม่เคลียร์ตัวเองด้วยนะเขาไม่ทำอะไรเลยทั้งที่เขารู้ว่า ความสุขรอเขาอยู่คุณรอเขาอยู่ นะสิ่งที่ดีที่สุดรอเขาอยู่เขาก็ไม่ทำ นะเขาก็แทบแบบเฮ้ยแม่หมอบอกว่าให้ไปเคลียร์แม่หมอบอกให้ไปจัดการนะแม่หมอหรือว่าพ่อหมอที่ไหนไม่รู้แหละนะบอกให้เขาไปเคลียร์หรือว่าเขาอาจจะมีเซนส์ก็ได้หรือว่าเขาอาจจะรับรู้ก็ได้ว่าสิ่งที่เขาควรทำเนี่ยมันคืออะไรแต่เขาบล็อกตัวเองเขากลับไม่ทำ เขาไม่ทำ นะคะทั้งที่รู้ นะคะทั้งที่รู้ว่าความสุขรออยู่ข้างหน้า เนาะ ความทุกข์ของเขาที่แทบอยากจะตะโกนบอกคุณ วันเวลามันผ่านไป นะคะ เขาใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ ปัญหาต่างๆเขาคิดว่าเขาจะเคลียร์เขาจะจัดการมันได้ ผู้คนสังคมรอบข้างเพื่อนนะคะก็พยายามที่จะ ช่วยกันนะคะช่วยกันกระทืบเขาหรือเปล่าเนี่ยนะคะมีการแบบ เรียกว่าพูดทำให้เขานะคะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจ หรือว่ากลับไปอยู่กับครอบครัวเนี่ยนะคะอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาญาติฝ่ายหญิงญาติฝ่ายเขานะคะครอบครัวของเขาเนี่ยแหละบอกว่า เฮ้ย จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปมีความรักใหม่ ความรักใหม่มันจะดีเท่าคนเก่าได้ยังไงอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วอยู่เป็นครอบเป็นครัวมาตั้งนานแล้วเนี่ย นะคะใครจะมาดีเท่าเมียมึงนะคะประมาณนี้เลยใครจะมาดีเท่าผัวมึงอยู่กับผัวมึงสินะหรือว่าถ้าแบบอยู่เป็นโสดตั้งนานก็ไม่ต้องมีแฟนนะอยู่กับลูกอยู่กับหลานอยู่กับครอบครัว นะคะญาติพ่อแม่พี่น้องบอกเพื่อนบอก เพื่อนนะคะยุยงส่งเสริม ให้กลับไปคืนดี กับคนในครอบครัว แต่เขามีความรู้สึกว่า ไม่ได้อะ มันคุยกันไม่รู้เรื่องเลย นะคะไม่มีความไว้ใจกันเลย หรือนะคะ พ่อแม่ ของทั้งเขาแล้วก็ทั้งภรรยาสามีเขานั่นแหละ มีความรู้สึก เหมือนเขาฟังเสียงคนรอบข้าง นะคะการกลับไปของเขาอ่ะคือการฟังเสียงคนรอบข้างแต่เขาไม่ฟังเสียงหัวใจของตัวเขาเองเขาไปเชื่อคนอื่นสุดท้ายแล้วเป็นไง สิ่งที่เขาคิดนะคะมันทุกข์ไหมเรื่องราวเนี่ย The Hermit คิดแล้วคิดอีกนะคะ สรุปว่า เขามีความสุขไหม ที่กลับไปหาความสัมพันธ์เก่า ที่กลับไปยุ่งกับคนเก่า นะคะ The Devil ถูกบังคับ ให้ทำตาม คนของเขาถูกบังคับให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้เชื่อฟัง ให้เหมือนกับว่า ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะไรเงี้ยนะภรรยาสามีคือแบบบอกให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก็ทำตามหมด แต่ไม่มีความสุขอะ เหมือนทำตามแล้วก็ไม่มีความสุขนะ ดูสิก็คนมันไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบจะรักจะชอบกันแล้วไม่ได้อยากอยู่ด้วยกันแล้วแม้แต่หน้าก็ยังไม่มองกันเลยอะนะที่ทำตามเนี่ยคือแบบรำคาญ นะที่อยู่ด้วยเนี่ยคือรำคาญที่เอาเงินให้เนี่ยคือรำคาญทวงจัง นะคะไปไหนก็ไม่ได้ ก็ส่องก็ตาม หวงหึง นะภรรยาเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะขี้หึงขี้หวงแล้วก็สั่งสั่งสั่งบนบนบนนะหรือว่าสามีของเขาคือแบบ เรียกว่า คือนิสัยของ ภรรยาสามีของเขาค่อนข้างที่จะหวงแต่ไม่ดูแลเอาใจใส่อะนะคะพยายามบังคับให้อยู่ บังคับให้เขาอยู่นะคะแต่เขาไม่มีความสุข นะกับการที่ถูกบังคับ เขารู้สึกว่าไม่อิสระ ชีวิตไม่ได้รับอิสระนะคะแต่เขาก็คือแบบเป็นคนที่ชอบไปไหนทำอะไรคนเดียวนะคะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อ กลับมาครั้งเนี้ย มันต้องหาวิธีที่จะแบบจัดการยุติความสัมพันธ์ให้ได้ ทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ย คนที่อยู่ด้วยเนี่ยพอใจที่สุดแหละนะเขาก็ทำทุกอย่าง ทำตามทุกอย่าง ให้คนที่เขาเลือกเนี่ยพอใจจะได้หมดเวรหมดกรรมสักทีอยากได้อะไรบอกมาทำให้หมดนะคะ แต่ว่าใจคือไปแล้วใจหนีไปแล้วแหละนะคะไม่สู้ไม่เถียง นะยอมชดใช้เวรกรรม ยอมชดใช้บ่วงกรรมนะคะ อยากได้อะไรให้หมดเลย ไม่มีจนแบบไม่มีจะให้แล้วอ่ะก็ต้องให้ นะคะเพราะว่า คนที่เขาไปอยู่ด้วยเนี่ยคือมีกฎหมายมีความถูกต้องมีผู้คน นะญาติพ่อแม่พี่น้องบอกเขาเขาก็ต้องยอมทำตาม แต่เขาไม่มีความสุขหรอกดูสิไม่เหลือตังค์จะกินข้าวแล้วอ่ะนะคะก็ต้องควักเงินในกระเป๋าให้ นะมีอะไรก็ขายให้หมดทรัพย์สมบัติโอนให้ลูกนะให้ภรรยาให้สามีหมดทุกอย่างนะไม่เหลืออะไรเลย และนะคะความทุกข์ที่เขาอยากจะตะโกนบอกคุณ Queen of Swords ส่องดูคุณนะช่วยฉันด้วย ส่องนะคะขอร้องนะคุณให้ความยุติธรรมกับเขาหน่อยอารมณ์นี้หรือว่าใครก็ได้ มาช่วยเขาที มอบโอกาสนั้นให้เขาทีให้เขาได้กลับมาพิสูจน์ ความรู้สึกรักที่มีต่อคุณทีให้คุณรอเขาที เขากำลังจะหมดเวรหมดกรรมแล้วเขาบอกแบบนี้เขากำลังจะทำทุกอย่างแล้วเขาจะกำลังที่จะเหมือนกับว่าผ่อนผันหรือว่าชดใช้บางสิ่งบางอย่างให้กับคนของเขานะคะจ่ายเนี่ยนะคะหมดแล้ว ปนเปื้อให้หมดแล้วมอบความต้องการ ให้กับคนคนนั้นหมดแล้วนะคะอยากได้อะไรขายให้หมดนะคะทุ่มเทให้หมดนะฉันจะมาแต่ตัวนี่แหละ การที่เขาจะมาแต่ตัวเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยว เขาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณด้วย นะคะแต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือ ขอโอกาสให้เขาหน่อย ถ้าเขาแบบไม่ได้ร่ำรวยหรือว่าไม่ได้มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ นะคะไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือมาไม่ได้มีสมบัติพัสถานติดตัวมาเนี่ยเขาจะมาเริ่มต้นสร้างใหม่ ให้คุณได้เห็น ให้คุณแบบคือให้ความยุติธรรมกับเขาหน่อยอ่ะคือรอเขาหน่อยได้ไหมเขาอยากจะอยู่กับคนที่เขารักเขาบอกแบบนี้นะใครกำลัง move on นะไม่ต้องมาฟังคลิปนี้นะ คลิปนี้คือแบบคุณจะสงสารเขามากดูสิ5ถ้วย เขาเสียดายมากๆนะกับพฤติกรรมกับสิ่งที่เขาทำลงไป เขาควรที่จะ เชื่อความรู้สึกของตัวเขาเอง ว่าคุณคือคู่รักของเขาตั้งแต่แรกเจอ แต่เขากลับไม่ทำอะไรเลยไม่พูดอะไรเลย ไม่บอกอะไรคุณเลย เขาเดินหายไปเงียบๆหรือช่วงเวลาที่เขาตามส่องตามดูคุณเนี่ย เขาว่าเก็บความทุกข์เก็บความทุกข์ทรมานน่ะเรื่องราวทุกอย่างไว้ที่ตัวของเขาและดูแลตัวเองอะนะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มีใครมาดูแล เขาเจ็บอยู่คนเดียวเขา ปวดอยู่คนเดียวเขาทุกข์อยู่คนเดียวบอกใครไม่ได้ นะคะเขาไม่บอกคุณด้วยซ้ำว่าเขาเลือกคุณ และเขาก็ต้องปิดบังคุณด้วยว่าตอนเนี้ย เขามีแต่ตัวนะกับหัวใจนะ เขาพร้อมกับการมีความรักใหม่ นะคะ คือเขาทุกข์มากคือเหมือนกับเขาจะมีการตัดสินใจนะมอบทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ภรรยาตัวจริงของเขาไปอะนะคะอาจจะมีในเรื่องของกฎหมายที่เข้ามาบีบบังคับเขาให้เขาต้องยกทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของนะคะเงินเดือนอะไรเงี้ยแบ่งปันไปให้ ครอบครัวตัวจริงจนเขาไม่เหลืออะไรเลยอะดูสิเขาทำงานหนักมากนะคะ เขาอาจจะมีจ็อบเสริมอาชีพเสริมนะคะแล้วก็ เหมือนไม่บอกคุณอะเหมือนเขาพยายามจะทำให้มันสำเร็จอะจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่รู้สึกว่า เส้นทาง อาชีพเสริมของเขานะเส้นทางการทำมาหากินของเขาความเจริญก้าวหน้าของเขาถูกขัดขวาง ถูกสังคมเพื่อนฝูงขัดขวางมากๆอ่ะเขาต้องชดใช้บ่วงกรรมวิบากกรรมอ่ะนะคะ การงานอาจจะลำบากกับการที่แบบ จะสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่อ่ะเขาต้องสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ เขาต้องเลยหายเงียบไปจากคุณ เพราะว่าเขา อาจที่จะตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์นั้น โดยที่ บางทีก็คิดว่าเขาคิดอยากจะไปบวชด้วยซ้ำนะ หนีปัญหาหนีภาระหนี้สินแต่เขาไม่มีหนี้สินหรอกนะคะแต่เขามีในเรื่องของการที่แบบจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวใหม่นะคะเริ่มหาเงินเริ่มเก็บเงินเริ่มซื้อทรัพย์สินเงินทองหรือว่าผ่อนจ่ายนะซื้อรถใหม่อะไรเงี้ยนะคะส่วนทรัพย์สมบัติเก่าก็ยกให้คนคนนั้นไป นะคะนี่คือความทุกข์ที่เขาบอกคุณไม่ได้เขาก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะ หายเงียบไปจากคุณนะคะถ้าคุณสงสารเขาคุณอาจจะรอเขาแต่ถ้าใครที่มีปัญหามีประเด็นกันเกี่ยวกับการที่เขากลับไปเลือกความสัมพันธ์เก่าแล้วเขาอยู่ดีมีความสุขเขาเลือกตัวจริงของเขา นะคะ ไพ่อยากบอกอะไร สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไรนะคะ มาดูสิ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไร The High Priestess คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ The Emperor เลยเหรอ The Emperor กับ The High Priestess ความสัมพันธ์ที่เขาจะให้คุณอาจจะยังไม่ชัดเจน ถ้าจะคุยกันก็ต้องแอบคบคุยกัน เพราะว่ามันมีในเรื่องของกฎหมายนะ สิ่งที่เขาจะต้องเคลียร์บังคับอยู่ เขายังคุยกับคุณไม่ได้หรอก เขายังเปิดตัวคุยกับคุณไม่ได้นะคะ เขาต้องทำหน้าที่ของเขา ภารกิจของเขานะคะ เดทเนี่ย คือต้องเคลียร์ตัวเองก่อน คุยก็คือแบบคุณก็ต้องเก็บเป็นความลับอะนะคะ แอบคบแอบคุยนะ แล้วก็ความสัมพันธ์เปิดเผยไม่ได้ ยังเป็นตัวจริงไม่ได้นะ ตอนนี้ นี่คือสิ่งที่เขาบอกกับคุณ ถ้าคุณจะรอก็รอเขานะ แต่ถ้าคุณไม่รอก็มีโอกาสใหม่ๆ ก็ไปเริ่มต้นใหม่ได้ แต่กองนี้บอก โอ้โห ทุกวันนี้นะคะ หายากนะคะ ไม่รู้จะหาที่ไหนแล้ว <laughs> บางทีก็แบบเป็นเกย์เป็นตุ๊ดกันไปหมดแล้วนะคะ แปลงเพศกันไปหมดแล้ว ชายแท้ก็เจ้าชู้เหลือเกินนะ แบ่งกันกินแบ่งกันใช้นะ ไม่พออีกนะ ก็เลยเหมือนกับว่าฉันไม่ได้หาใครนะ คนที่มาเจอคลิปนี้บอก ฉันไม่ได้หาใคร ฉันหาเงินค่ะ นะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอแล้วนะ ถ้ามันใช่นะคะ เราก็จะได้เจอกัน เราก็จะได้อยู่ด้วยกันแหละ แต่นะคะ สิ่งเหล่านี้มันไม่จำเป็นหรอก ดูเศรษฐกิจ ดูชีวิตนะ คนไทยมีแต่ปัญหาต่างๆนะคะ มีกินมีใช้ทุกวันให้มันรอดก่อนเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ